มีพี่นุ่งเข้าฉาก
ได้ยินไหมคะ
จะได้ยินคุยอาจารย์
อาจารย์ได้ยินไหมคะ หู AirPods ไม่ได้ยินเลยอะ ไม่เลยเลย
เอามาแพงไหม ลองคุยกับอาจารย์
ฮัลโหลค่ะ อืม เป็น หรือจันเตอร์ยังไม่ได้พูด เตยหน้าคิดหมดแล้ว
อาจารย์เสียงอาจารย์ไม่ออก
อาจารย์ปิดไมค์ ไม่ได้ปิดเสียงไม่ออก
เออลองเทส อาจารย์ปิดไมค์หรอ
ไม่ ผม เดาจากปาก
เงียบก่อน พี่ลุง test
ฮัลโหลค่ะ
อย่างนี้ดีขึ้นไหม
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหม
อาจารย์ได้ยินแล้วค่ะ อาจารย์เต้ยได้ยินเสียงลุงไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เสียงขาดไหมคะอาจารย์
แล้วอย่างนี้ได้ยินไหมคะ
เข้ากล้องเลยครับ
ค่ะ เสียงขาดไหมคะ
แล้วอย่างนี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
เสียงขาดไหม
ได้ยินนะโอเคครับ
เสียงขาดไหมคะ
เสียงขาดขาดอยู่นะยังขาดขาดเป็นห่วงๆอยู่
เสียงยังขาดขาดเป็นห่วงๆอยู่
อ่าดีอ่ามันจะแบบ ขาดขาดเป็นห่วงๆอยู่แต่แต่ไม่ได้แล้วล่ะไม่เป็นไรหรอก ต้องเสร็จแล้วล่ะเออเอาเหอะเดาๆเอาก็ได้ ยังไงก็ต้องทำละอันนี้ไปแก้ทีหลัง
เบา นะ เดี๋ยวเข้าไปแก้
พร้อมแล้วออกเลยครับ
งั้นพี่ลุงพูดดังๆหน่อยเสียงเสียงดังๆหน่อยครับ
ได้ค่ะ <coughs> อาจารย์เต้ยบอกว่าให้ออกได้เลยค่ะ
โอเค
ร้านแล้วบอกขึ้นจอด้วยเฟซบุ๊ก จะมีแชร์หน้าจออาจารย์เต้ยด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้นะครับ
Digital for Social Distancing นะคะ วันนี้นะคะก็พบกับลุงนางสาวรุ่งโรจน์ขวัญโกมลและก็อาจารย์เต้ยเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของการบันทึกวิดีโอหน้าจอวิดีโอนะคะ ว่าระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยเราจะมีการบันทึกภาพนะคะ การเรียนการสอนนะคะ อย่างไรบ้างนะคะ เหมือนตอนที่แล้วเราใช้เป็น Windows ใช่ไหมคะอาจารย์ Snipping Tool แล้วก็ที่เป็น Game Bar
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของโปรแกรมตัวไหนต่อคะอาจารย์
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาใช้เครื่องมือที่ก็ไม่ได้ไกลตัวเท่าไหร่คราวที่แล้วคือเราไปเลือกเครื่องมือที่ที่มีอยู่แล้วในเครื่องซึ่งทุกคนใช้ได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนะครับอย่างเช่นบันทึกภาพนิ่งได้บันทึกเอ่อตัวทั้งจอได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบันทึกภาพบางส่วนได้แล้วก็เอ่ออาจจะไม่สะดวกมากนักแต่คราวนี้เราลองมาใช้สมมติว่าเราจะประชุมอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราจะประชุมแล้วหรือว่าเราจะสอนหนังสืออยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะ
ค่ะ
บันทึก ตัววิดีโอที่เราสอนเลยก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราไม่ได้ประชุมนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมพวก Zoom หรือว่า Microsoft Teams เนี่ยขึ้นมาได้เลย แล้วก็ประชุมคนเดียว แล้วก็บันทึกหน้าจอแชร์คนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แบบนั้นก็ก็ก็จะดี แล้วก็ยังจะมีหน้าของเราอยู่อันเป็นอันเล็กๆได้ด้วยนะครับ สามารถจะจะบันทึกได้นะครับผม ก็สามารถทำเป็นวิดีโอคลิปสอนสั้นๆสำหรับคุณครูหรือว่าอาจารย์ที่ต้องการสอนได้ด้วยนะครับนะครับ วันนี้ผมได้ยินเสียงลุงไม่ค่อยชัด
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้ายังไงอาจจะต้องบอกให้ลุงพูดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ดังนิดนึงได้ค่ะอาจารย์
ครับอ่าลุงลุงเคยใช้ Microsoft Teams เอ้ย Microsoft Teams หรือว่า Zoom ในการ ทำอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆเราก็ใช้โปรแกรมโปรแกรม Microsoft Teams อยู่นะคะตอนนี้ที่เราคุยกันแต่ลุงอ่ะยังไม่เคยใช้
อ่า
Zoom ในการอัดวิดีโอลุงยังไม่ค่อยได้ใช้ Zoom มาหาอาจารย์
อ๋อแสดงว่าลุงยังไม่เคย แล้วเคยบันทึกด้วยทีมแล้วใช่ไหมครับ เนาะ
ค่ะเขาเคยเคยลองค่ะอาจารย์
ครับ <laughs> เป็นช่างเทคนิคเราเก่งใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> นะครับ ก็เออจริงๆแล้ว Microsoft Teams เนี่ยนะครับ มันสามารถจะบันทึก ภาพในการประชุมได้เลย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราขอแชร์แชร์หน้าจอที่เรากำลังใช้กันอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะได้ เดี๋ยวผมแชร์ปุ๊บ
ได้เลยค่ะ
เห็นไหมครับ เห็นเห็นเห็นอยู่นะครับ
เห็นค่ะอาจารย์
อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เราที่เราใช้กันอยู่นะครับ ที่เราแชร์กันอยู่ใช่ไหมครับ ผมผมสมมุติผมจะบันทึกตัวนี้เนี่ย ผมก็แค่กดเลือกตรงจุดๆนะครับสำหรับ Microsoft Teams เนี่ย แล้วก็กด Start Record ได้เลย นะครับ กด Start Record ได้เลยปุ๊บ ปรากฏ Start Record เนี่ย Microsoft Teams เนี่ยเขาจะเตือนผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะครับว่าเนี่ยมีการ มีการบันทึกละโดยใครบางคน นะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ การบันทึกเนี้ยนะครับจะจะถูกเก็บนะครับ และสามารถดูได้บนคนหลาย ๆ คนถูกเก็บไว้บนคลาวด์นะครับ ตัวนี้จะถูกเก็บไว้บนคลาวด์พอ พอเราบันทึกใช่ไหมครับ จะบันทึกทุกอย่างที่เราแชร์ ผมสามารถพูดก็จะเห็นหน้าผมอันเล็ก ๆ อยู่อย่างนี้ก็ได้ นะครับ
ค่ะ
ก็ก็สามารถจะทำได้ นะครับ สามารถบันทึกได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้ด้วยว่าว่าจะบันทึกแบบไหนนะครับ จะบันทึกเป็นทีละ โปรแกรมหรือว่าเลือกบันทึกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
อืม
สมมุติว่าเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็หยุดการบันทึกนะครับ หยุดการบันทึก stop recording นะครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอพอการหยุดบันทึก stop recording ปุ๊บเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะทำการสร้างตัวคอนเทนต์มาให้นะครับ ตัวคอนเทนต์มาให้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะสามารถกลับไปดู ได้ที่ตัวตัวห้องเรียนของเราไอ้ตัวห้องที่เป็นกลุ่มที่เราสร้างเอาไว้นะครับ
ที่เราแชทไว้ใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ที่เราแชทไว้แล้วก็จะมีวิดีโอแบบนี้ครับคล้ายๆแบบนี้ นะครับวิดีโอคล้ายๆแบบนี้นะครับเป็นเป็นอันๆอยู่อยู่อันนี้ที่เราบันทึกอย่างเงี้ยนะครับผมลองบันทึกดูนะก็จะเป็นอันเล็กๆจะบอกว่าใครเป็นคนบันทึกเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับใครเป็นคนบันทึกเอาไว้ซึ่งในวิดีโอแต่ละอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตามเวลานะครับจะมีเวลา
ค่ะ
time stamp ไว้ให้ว่าเรา นานแค่ไหนแล้วก็แล้วก็บันทึกไปตอนไหนนะครับวันไหนเวลาไหน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะ เอ่อเราสามารถที่จะ ที่จะ ดูได้นะครับก็คือเอาลิงก์ตรงนี้ get link หรือว่ากดเข้าไปดูเลยก็ได้นะครับกดเข้าไปดูอย่างนี้เลยก็ได้นะครับจะสังเกตเห็นแวบๆนะครับว่าว่ามีลักษณะของการ
อืม
ของการเอ่อ เก็บแล้วก็มีตัวโปรแกรมชื่อขึ้นมาชื่อหนึ่งชื่อ Microsoft Stream ตัว Microsoft Stream เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่ที่ใช้อยู่ นะครับโพสตรงอย่างนี้เลยนะครับผม และเอ่อ นะครับ เอ่อแล้วลุงรู้ไหมครับว่ามันไปเก็บไว้ที่ไหน
ในตัวของ Microsoft Teams ใช่ไหมคะอาจารย์น่าจะเก็บที่เป็นเป็นเป็น cloud อะค่ะอาจารย์เพราะว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยเป็น cloud based application ป่ะคะอาจารย์
อ่าใช่นะครับอยู่อยู่ในคลาวด์นะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับก็คือเอ่อในในตัวคลาวด์เนี่ยนะครับพอเราบันทึกลงไปเสร็จเนี่ยคือวิดีโอเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับจะไม่ได้อยู่บนเครื่องเรานะครับจะไม่ได้อยู่บนเครื่องเราเลยนะครับมันจะถูกเก็บไปในโปรแกรมอีกตัวหนึ่งของ Microsoft Office Suite นี่แหละนะครับชื่อ Microsoft Stream นะครับ พอผมเปิดเข้าไปคลิกไปในวิดีโอธรรมดาก็ได้นะครับก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับไป
ค่ะ
ผมขออนุญาต คลิกให้ดูอีกทีนี้เป็นตัววิดีโอนะครับกดไปที่จุดๆๆตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปจะเขียนว่า
ค่ะ
Open in Microsoft Stream พอเรากดปุ๊บมันจะไปเปิดเว็บไซต์อีกอันหนึ่งชื่อ
ค่ะ
Microsoft Stream ขึ้นมาซึ่งจะเป็นหน้าของเราจะเป็น Account ของเราทุกคน ของ ที่ใช้ Office สามหกห้าเนี่ยก็จะมีตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นที่ที่วิดีโอของทั้งองค์กรของคนทั้งองค์กรมารวมกันอยู่ นะครับอาจจะไปดูที่
อืม
My Content ตรงนี้แล้วกดวิดีโอนะครับ แล้วก็จะเห็นวิดีโอที่เราบันทึกไว้เต็มไปหมดเลย นะครับจะบอกด้วยว่าเนี่ยเราบันทึกรายการ เอส ดี ดี นะครับ Live on Facebook and YouTube
ค่ะ
นะครับ แบบนี้ครับผม ก็เห็นเราสามารถที่จะ กำหนด กำหนดสิทธิ์นะครับในการเข้าดูได้นะครับโดยไปกด มีมีการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าดูได้นะครับว่าให้ใครดูได้บ้างนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
สามารถ public ได้เหมือนกันไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ สามารถ publish ได้โดยการที่ <coughs> ถ้าเกิดว่าเราจะดูเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะดูเนี่ย เราก็เราก็กดไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็ดูได้นะครับ
ค่ะ
กดนี้เลยมันก็ดูได้เลยนะครับ มันมีสคริปต์ให้ด้วยนะเนี่ย มี subscript ให้ด้วย แต่เป็นภาษาอังกฤษ
อืมค่ะ
นี่เสียงผมนะครับ แต่คือเพราะมันจะทำได้แต่ภาษาอังกฤษกับภาษาอื่นๆ สองสาม ภาษานะครับ ที่ support แต่ว่าแต่
ก็คือยังไม่รองรับภาษาไทย
ยังไม่รองรับภาษาไทย แต่ถ้าเราพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยก็จะได้ก็จะถอดเป็นภาษาอังกฤษให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นอัตโนมัติเลยนะครับครับครับ
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะเอ่อเอากำหนดได้นะครับว่าว่ากดตรงนี้นะครับ ไปดูที่รูปดินสอเนี่ยนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ว่าจะจะจะทำอะไรนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้คนเฉพาะนักเรียนในห้องเราเท่านั้นที่ดู หรือให้คนทุกคนในองค์กร คือทุกคนในบริษัท หรือทุกคนในมหาลัยดูได้ เราก็คลิกตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นดูเฉพาะนักเรียนของเราดูก็ก็กดแค่ในกลุ่มก็จะเป็น
ค่ะ
S I T D D อย่างนี้ก็ได้
ก็ได้เช่นกันค่ะ
นะครับผม ประมาณ แล้วลุงรู้ไหมครับว่าการเก็บบนคลาวด์เนี่ยมีข้อดียังไงบ้างอ่ะไหนลองว่ามาดิเดาดิ
ไม่เปลืองพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เราแน่นอนค่ะเพราะลุงเป็นคนพื้นที่ฮาร์ดดิสก์น้อยมาก
ครับ
ๆแล้วลุงคิดว่ามันน่าจะช่วยในการของลดการตัดต่อการ convert ไฟล์ไหมคะอาจารย์เพราะว่ามันสามารถที่เราเรียกดูได้เลยแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการอัปโหลดเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอัปโหลดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่บนคลาวด์ให้เราอยู่แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญลุงคิดว่าน่าจะไม่เปลืองไฟค่ะอาจารย์อันนี้เกี่ยวไหมคะ
อืมครับ <laughs>
<laughs>
ครับก็ก็เอ่อเกี่ยวนะครับใช่ใช่เลยนะครับใช่เลยอันที่จริงนะครับตามที่ลุงบอกมาเนี่ยคือถูกหมดเลยนะครับแต่ที่น่ารักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับสมมุติว่าผมกำลังคุยกับลุงอยู่อย่างเงี้ยแล้วสอนสอนอยู่เคยไหมครับมันหลุดไปเฉยๆเลยอะลุงขณะที่เราประชุมประชุมกันอยู่เนี่ยมันหลุดออกไปเฉยๆเลยใช่ไหมครับคือ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอการหลุดออกไปเนี่ยนะครับการบันทึกด้วยคลาวด์ของ Microsoft Teams เนี่ยดีมากเลยก็คือการบันทึกคลาวด์บน Microsoft Teams สมมุติว่าผมหลุดออกมาสมมุติผมหลุดจากการประชุมปุ๊บเนี่ยพอผมหลุดจากการประชุมปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเองเนี่ยสามารถที่จะเอ่อบันทึกต่อได้คือระบบมันจะบันทึกต่อไปให้ได้เรื่อยๆโดยโดยที่ต่อให้ผมหลุดมันก็จะบันทึกต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันถือว่าการบันทึกเนี่ยเป็นการบันทึกของการประชุมนะครับต่อให้ผมเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
organizer ยังไงก็ตามคือหลุดออกมาปุ๊บเนื่องจากการประชุมยังคงอยู่มันก็จะบันทึกต่อไปเรื่อยๆไม่ขาดหาย
ค่ะ ก็คืออัดไปเรื่อย
ใช่ใช่นะครับแล้วก็บันทึกไว้ในคลาวด์ด้วยนะครับ
ๆอืม ค่ะ
บันทึกไว้ในคลาวด์ด้วยสามารถจะเข้าถึงเข้าถึงได้เลยนะครับสามารถเข้าถึงได้เลยเมื่อต้องการนะครับแล้วก็เอ่อเราสามารถจะกำหนดสิทธิ์เป็นรายคนเอ๊ะตะกี้ผมเห็นแวบๆมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในการประชุมสามารถจะดูได้ไหมได้นะครับก็คือไปกำหนดสิทธิ์
อืม ค่ะ อืม ไปกำหนดสิทธิ์
ใน Microsoft Stream เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
ค่ะ
นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นเนี่ยจะมีว่าให้ใครได้บ้าง เราสามารถจะเพิ่ม
ค่ะ
คน create กลุ่ม หรือว่าอนุญาตให้ทุกคนใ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 นหน่วยงานดูได้หมดเลยก็ได้นะครับแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นกัน
อืม
ไปกำหนดสิทธิ์ตรงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ลองไปดูรายละเอียดดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันเลือกได้เป็นคนๆเลยนะครับ ครับผม
สามารถระบุคนได้ด้วย
ครับ เอ่อแล้วเอ่อนอกจากไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็มีข้อต้องเข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับการบันทึกด้วยคลาวด์ด้วยเหมือนกันนะครับการบันทึกด้วยคลาวด์เนี่ยก็คือมันไม่ใช่ว่าพอเรา
ค่ะ
บันทึกปุ๊บแล้วมันจะพอเรากดพอเรากดหยุดบันทึกอย่างเงี้ยมันจะออกมาเลยไม่ใช่ สมมุติว่าเรากดหยุดบันทึก มันจะต้องรอเวลาประมาณ สองถึงสาม นาที หรือบางทีอาจจะถึง สิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อเอา เอา คอนเทนต์นี้เนี่ยไปขึ้นบนคลาวด์ฉะนั้นคือไม่ใช่แบบพอกดปุ๊บไหนวิดีโอฉันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะขึ้นเลยก็ไม่ใช่
คือคือต้องรอแป๊บหนึ่งใช่ครับ แล้วหาที่แรกง่ายสุดก็คืออยู่ในแชทในในกลุ่มของ Microsoft Teams นั่นแหละง่ายที่สุดละนะครับ
อืม แชทเรา
แล้วก็ค่อยกระโดดเข้าไปดูที่
อืม
Microsoft Stream ก็ได้ Microsoft Stream จะเป็น
ค่ะ
โปรแกรมอีกตัวหนึ่งอยู่ใน อยู่ในอยู่ใน Microsoft Office สามหกห้า เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อยู่ใน Office สามหกห้า เลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ใน Office สามหกห้าเลยเข้าไปปุ๊บก็เข้าได้
อาจารย์คะ พอสมมติเก็บบนคลาวด์บนคลาวด์แบบนี้มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ อ่า นะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ใน ใน ในตัวของ Microsoft เนี่ยนะครับ มี มี มีการกำหนดพื้นที่อยู่นะครับ มีการกำหนดพื้นที่อยู่
อืม
เอ่อ เดี๋ยวผมขอค้นนิดนึง อ๋อ โอเค ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งคนนะครับ ต่อหนึ่ง user เนี่ย
ค่ะ
ต่อหนึ่ง user เนี่ย อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ หรือหนึ่งพัน
อืม
กิก ซึ่งเยอะมากนะครับเยอะมาก
เยอะมากนะคะอาจารย์
เยอะมากนะครับ เยอะมาก ดูแบบถ้าเป็นหนังนี่ก็แบบได้เป็นร้อยเรื่องนะครับ
ใช่
นั่นคือเยอะมากนะครับ หนึ่ง เทราไบต์ต่อคนนะครับ ต่อคน นะครับ แล้วก็ ถ้า <coughs> อยู่เป็นหน่วยงานเนี่ย สมมุติมีหน่วยงานพันคนก็พันเทราไบต์อย่างเงี้ย หนึ่งเทราไบต์อย่างเงี้ย คือใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ไออันเนี้ยก็คือมีตั้งแต่ license ที่เป็น อี วัน ที่วันนั้นเราคุยกันว่าเขาให้ฟรีใช่ไหมครับ นั่นแหละก็ ก็ก็คือนับตั้งแต่
ค่ะ
license นั้นเลย ได้เลย อันนั้นได้เลย นะครับได้ตั้งแต่อันแรกเลยครับ
ค่ะ อืม อาจารย์ค่ะแล้วโปรแกรม Zoom ใช้เหมือนกันไหมคะอาจารย์
อ๋อ โปรแกรม Zoom ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผม โปรแกรม Zoom เนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วเป็นโปรแกรมที่ ที่ใช้ในการประชุมนะครับ แต่ว่า เอ่อ ตัว Zoom เองเนี่ยก็สามารถที่จะ เอ่อ ใช้ได้ ใช้ในการบันทึกได้เช่นกัน หลักการคล้ายๆกันกับ กับตัวของ Microsoft Teams นี่แหละนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผม share screen ให้นะครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเป็น
ค่ะ
Microsoft เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นไม่ใช่ Microsoft เป็นตัว
ตัวซูม
Zoom แล้วเริ่มเบลอแล้วนะฮะ เป็น Zoom นะครับพอเปิด
<laughs>
Zoom ขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราต้องการจะบันทึกหน้าจอ สมมุติเราเราไม่ได้ประชุมกับใครเลย เราต้องการจะบันทึกหน้าจอของเราเองก็ได้นะครับ ก็ไปกดที่ที่
ค่ะ
New Meeting อย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็จะได้หน้าจอแบบรูปขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
ได้รูปแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็กดยอมรับใช้เสียงใช่ไหมพอพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอยากจะแชร์หน้าจอของเราใช่ไหมครับ เราก็ไปกดที่ share screen แล้วก็เลือกเลย share screen ปุ๊บนะครับอย่างนี้นะครับก็ก็ได้เลย
อือฮึ
share screen เรียบร้อยนะครับ อันนี้ share screen เสร็จเรากำลังจะสอนใช่ไหมครับ เราก็มากดตรงตรงบันทึกนะครับ
ค่ะ
จะมี more ตรงนี้แล้วก็ record นะครับ record เราจะทำอะไรก็ได้นะครับ กด record ปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มบันทึกละเขาก็จะขึ้นมาละเริ่มบันทึกจะมีสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ข้างบน ข้อดีของ Zoom ที่ที่ดีมากๆเลยแล้วผมชอบก็คืออันนี้ครับ
อืม
มีปากกาเห็นไหม
อ๋อเราสามารถแบบ
เราสามารถจะ
เขียนไปได้ด้วย
จะ ใช่จะ annotate คือเขียนได้นะครับ ลบได้เปลี่ยนสีได้อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ สามารถจะ draw สามารถจะจะมีอะไรทำได้เยอะแยะนะครับสามารถทำได้นะครับ
อืม เวลาเราประชุมหรืออะไรก็สามารถที่แบบจะเขียนจะโน้ตก็ได้แล้วก็บันทึกไปพร้อมๆกันเลย
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
อืมค่ะ
ก็ลากเป็นเส้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ก็สะดวกนะครับ แล้วเราก็สามารถจะเซฟรูปนี้เป็นรูปได้ด้วยนะครับ อันนี้
ค่ะ
นะครับ ก็เสร็จละพอพอเราบันทึกเสร็จใช่ไหมครับ พอเราบันทึกเสร็จเราจะหยุดบันทึกแล้วก็มากดที่
ค่ะ
stop recording จะเห็น shortcut อยู่ตรงนี้นะครับกด shift เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเครื่องเนี่ยนะครับ
อืม
กด stop ปุ๊บอันนี้ก็จะหยุดบันทึกละ
ค่ะ
แต่การหยุดบันทึกของ Zoom เนี่ย มันจะยังไม่เรียกว่าอะไรฮะ มันจะยังไม่เซฟ มันจะเป็นไฟล์ temporary อยู่นะครับ มันจะยังไม่เซฟเป็นไฟล์วิดีโอ ไม่เหมือน
ค่ะ
กับกับทีม มันจะยังเก็บไว้ใน temporary ก่อนนะครับจนกว่าเราจะหยุด
อ่าฮะค่ะ
จนกว่าเราจะหยุดนะครับ
ค่ะ
นะครับ จนกว่าเราจะหยุดประชุมนะฮะ แล้วก็หยุดแชร์นี้ผมหยุดแชร์ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วผมจะเสร็จละ
ค่ะ
ผมประชุมเสร็จแล้ว ผมสอนเสร็จแล้ว ผมจะเลิก ผมก็กด end พอผมกด end ปุ๊บ end meeting นะครับรอแป๊บหนึ่งมันจะมี pop up ลอยขึ้นมาว่าเนี่ยกำลังทำการ convert ไฟล์นะครับ
อืม
มันจะเป็นการ convert ไฟล์ที่ที่บันทึกตะกี้เนี้ยแล้วเก็บไว้ใน hard disk ของเรานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากรู้เลยค่ะว่า convert ไฟล์เป็นนามสกุลอะไร
การบัน อ่าที่อยากรู้ใช่ไหมครับ convert file เป็นเป็นนามสกุลอะไรเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันลอยขึ้นมาแล้ว พอกดปุ๊บเขาจะโชว์ขึ้นมาให้เลยเนี่ยครับ มีสามไฟล์นะครับ มีสองไฟล์ที่เป็นไฟล์ไฟล์ที่ใช้ได้ก็คือ เอ็ม โฟร์ เอ นะครับ คือเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ ที่เป็น audio นะครับ
อื
แล้วก็
ม
เอ็ม พี โฟร์ ที่เป็นวิดีโอนะครับ
ค่ะ
ดูขนาดของไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ขนาดของไฟล์เนี่ย ถ้าถ้าทุกท่านเห็นนะครับ ขนาดของไฟล์คือ สอง สาม เมกนะครับ โดยประมาณ สาม เมก บันทึกอยู่ประมาณนาทีหนึ่ง
อืม
นะครับ ถ้านาทีหนึ่งใช้
ค่ะ
สาม เมก นะครับ ก็ก็นาทีหนึ่งใช้ สาม เมก นะครับ หกสิบ นะครับ ก็ร้อยร้อยกว่าเมก ร้อยแปดสิบ เมก นาทีหนึ่งใช้ สาม เมก หก สามสิบแปด ก็ ร้อยแปดสิบ เมก ต่อหนึ่งชั่วโมง นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้การขนาดของมันตรงนี้ขึ้นอยู่กับ เอ่อ resolution ของหน้าจอที่เรา
ของหน้าจอ
ที่เราเลือกด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเรา
ค่ะ
record เป็นวิดีโอครับ คือเป็นภาพเคลื่อนไหวเยอะๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเสียพื้นที่เยอะขึ้นตามไปด้วย
อ๋อมีผลอีก
แต่ถ้าเราแบบเป็นหน้าจอนิ่งๆ แล้วเราก็
ค่ะ
ก็สอนไปด้วยพูดไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ขนาดมันจะไม่ใหญ่มาก
อืม
นะครับ ก็
ค่ะ
ครับประมาณนี้ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เลยครับผม
อาจารย์ค่ะแล้วตัวของ Zoom เนี่ยมีพื้นที่เก็บบนคลาวด์เหมือนของ Microsoft Teams ไหมคะอาจารย์
อ๋อ จริงๆแล้วมีนะครับ จริงๆแล้วมี ก็คือในในตัว Microsoft เอ่อเอ้ยไม่ใช่ โทษที ในตัว Zoom เนี่ยนะครับ
ตัว Zoom
จะมีพื้นที่เก็บอยู่เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่เก็บอยู่เหมือนกัน มีพื้นที่เก็บ
ค่ะ
เขาให้หนึ่งกิกนะครับหนึ่งกิกะไบต์ต่อต่อคนนะครับหนึ่งกิกะไบต์ต่อคนไม่เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่เยอะถ้าเทียบกับตัว Microsoft Teams ไม่เยอะแต่ว่าเอ่อมันจะอัดได้ประมาณ
อืม
เอ่อก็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 หลายหลายหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ได้ได้หลายชั่วโมงอยู่ นะครับ
ถ้าเต็มนี่มันจะเก็บบนเครื่องเราปะคะอาจารย์
ตะกี้ อะไรนะครับ
ถ้าถ้าเต็มก็คือเราก็ต้องเก็บบนเครื่องเรา
ถ้าเต็มสามารถจะดาวน์โหลดลงมาได้นะครับ
อืม
ถ้าเต็มสามารถจะดาวน์โหลดลงมาได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเต็มสามารถดาวน์โหลดลงมาได้ นะครับ อืม ครับผม แล้วก็เอ่อเราสามารถที่จะบันทึกได้นะ จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าเราไอ้นั่นเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งหนึ่งนาทีเนี่ยได้ได้ได้ประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้ประมาณกิกกว่าๆไม่ใช่ ได้ <laughs> ประมาณกิกกว่าๆได้ประมาณไม่ถึงนะกี่กิกนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวก่อนผมงง ผมงงกับตัวเลขตะกี้เราใช้สามเมกถูกไหม
สามเมกค่ะ
สามเมกนะครับสามเมกหนึ่งนาที
ใช่
คูณหกสิบนะครับ อืมก็
ร้อยแปด
ก็ร้อยแปดสิบอ่านะครับก็ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ แต่มันแล้วแต่ครับเพราะว่าบางทีผมบันทึกก็ได้ก็ไปหลายเมกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นประชุมทั่วๆไปหรือสอนทั่วๆไป สามถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าเราสามารถจะดาวน์โหลดลงมาลงมาเก็บไว้ได้ด้วยเช่นกันครับ
อืมค่ะก็แบบนี้ก็โอเคเลยนะคะอาจารย์
แต่แบบฟรีเนี่ยถ้าเราเราไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยนะครับ ก็คือจะบันทึกแค่ในเครื่องเท่านั้นนะครับ ครับ
อืมถ้าบันทึกในเครื่องนี่แย่เลยเหมือนที่บอกว่าเป็นคนฮาร์ดดิสก์น้อย
เราสามารถจะกำหนดได้นะครับว่าว่าว่าจะให้มันไปเซฟลงที่ไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะ
อืม
แชร์ให้ดูอีกที
ได้ C ได้ E อย่างนี้เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ ก็คือสามารถจะไปเลือกไปเลือกได้โดยการกดที่ปุ่ม setting ตรงนี้นะครับปุ๊บจะลอยขึ้นมาจะมีเมนูลอยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มี recording นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่า จะเห็นว่ามีมีให้เราเลือกว่าเราจะไปเซฟไฟล์ลงที่ไหน นะครับ เลือกได้เลยไปเป็นไดรฟ์อะไรก็ได้นะครับ
อืม
แล้วแต่ที่เราต้องการครับ
ค่ะ อืม
ครับผม ก็ประมาณนี้
ค่ะก็ วันนี้สำหรับวันนี้เราก็ รู้การใช้บันทึกภาพหน้าจอวิดีโอโดยใช้โปรแกรม Zoom นะคะแล้วก็โปรแกรม Microsoft Teams ไปแล้วนะคะ ในวันต่อไปวันพุธเราจะมาใช้โปรแกรมอะไรกันต่อคะอาจารย์สำหรับการบันทึกวิดีโอการเรียนการสอนแบบนี้อะค่ะอาจารย์
อ่าวันนั้นไปคุยกับอาจารย์ที่คณะนะครับเขาบอกมีโปรแกรมอยู่ตัวหนึ่งน่าสนใจ ผมก็เลยมาลองศึกษาใช้ดูอืมน่าสนใจจริงๆด้วยนะครับ ชื่อโปรแกรม Loom นะครับ ชื่อโปรแกรม Loom ใช้สำหรับการบันทึกหน้าจอเลย
Loom
นะครับ ในการสอนเลย อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยววันพุธเรามาลองดูกัน
อืม ค่ะลุงก็ยังไม่เคยใช้โปรแกรม Loom เหมือนกันเลย นี่จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคนที่จะมีคำถามนะคะก็สามารถเตรียมคำถามไว้ได้เลยนะคะหรือว่าถามคำถามทิ้งไว้นะคะในวันพุธนะคะเราก็จะมาตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็
ครับ
ลุงและอาจารย์เต้ยนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพุธนะคะสำหรับโปรแกรม Loom ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ Loom L O O M นะครับ
ค่ะ L W O M นะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่มีคำถามนะคะก็สามารถถามคำถามได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ at SITDD หรือว่าสามารถติดตาม YouTube อันนี้นะคะได้นะคะ ที่ sit dot sharing นะคะแล้วก็วันนี้นะคะลุงและอาจารย์เต้ยขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพุธนะคะเวลาเดิม สิบนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ